ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน และนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ มาพบกับนุชาอีกแล้วนะครับ วันนี้นุชาจะมาตอบคำถามแล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่หลายๆ คนสอบถามกับนุชาเกี่ยวกับประเด็นการรักษาสิวนะครับ วันนี้คำถามนะครับ มีหลายๆ คนสอบถามกับนุชามาว่า พี่นุชาคะ ในขณะที่เราเป็นสิวอักเสบ เราสามารถขัดหน้า นวดหน้าหรือว่าสครับผิวหน้าได้ไหม ซึ่งนุชาก็อยากจะบอกว่าการที่เราเป็นสิวอยู่นะครับ เกิดการอักเสบอยู่นะครับ เราไม่ควรที่จะไปรบกวนผิวโดยการสครับผิวนวดหน้าหรือว่าขัดผิวหน้าหลาย ๆ ที่เขาบอกว่าการที่เราสครับหน้าช่วงที่เป็นสิวจะทำให้สิวของเราหายได้เร็วขึ้น ซึ่งนุชาก็คิดว่าอันเนี้ยเป็นวิธีการที่ผิดอย่างมหันต์เลย เพราะว่าการที่เราสครับผิวนวดหน้าขัดผิวหน้าเนี่ยส่งผลทำให้เกิดการรบกวนของผิว แล้วก็ทำให้ผิวของเราเกิดการอักเสบ เชื่อไหมครับว่าหลาย ๆ คนเนี่ยที่เป็นสิวเรื้อรัง หรือว่ามีภาวะที่เป็นสิวที่แบบว่ารักษาไม่หาย หรือว่าใช้ครีมอะไรยาอะไรไม่หาย ส่วนหนึ่งเกิดจากการที่เรารบกวนผิวมากเกินไป บางคนพอกหน้าทุกวันเลย หรือว่าไปใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีส่วนผสมของสครับหรือว่าสารผลัดเซลล์ผิวอะไรที่รุนแรง หรือว่าไปล้างหน้ารุนแรงอะไรอย่างเงี้ย ก็มีผลทำให้หน้าของเราเกิดการอักเสบ แล้วก็ทำให้สิวของเราเกิดการประทุขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้สิวของเราเกิดการอักเสบติดเชื้อ รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายนะครับ นุชาแนะนำสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสิวนะครับ ก็ควรที่จะรักษาตามอาการ แล้วก็รักษาอย่างเบามือก็คือแบบเออค่อยๆประคบประหงมของเขาหน่อย คือช่วงในขณะที่เราเป็นสิวอะเป็นช่วงที่ผิวของเราเกิดภาวะที่อ่อนแอมากๆเลยนะครับ คือบางคนที่เขาแพ้ง่ายอยู่แล้วนะครับ นุชาสังเกตพบว่าคนที่เขาไปใช้ครีมที่มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำหอมที่สูงมาก หรือว่าสารซิลิโคนอะไรต่างๆ ที่ส่งผลทำให้เกิดการอุดตัน สิวของหลายๆ คนที่เกิดอาการแพ้ง่ายเหล่านี้จะส่งผลทำให้สิวเกิดการปะทุหนักมาก หรือว่าเป็นสิวที่แบบรักษาไม่หาย หรือว่าเกิดอาการเรื้อรังได้เช่นเดียวกันนะครับ นุชาขอสรุปให้อีกครั้งนะคะสำหรับใครที่ต้องการนวดหน้าสครับผิวหน้า หรือว่าทำอะไรรุนแรงกับผิวหน้าควรที่จะทำหลังจากที่เราสิวหาย หรือว่าใครที่ไม่ได้มีปัญหาสิวก็สามารถทำได้ แต่คนที่มีปัญหาเรื่องสิวควรที่จะงดก่อน และใครที่เป็นสิวอยู่ต้องการมาร์กหน้าต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาสำหรับคนเป็นสิว ผิวแพ้ง่าย แล้วก็ระบุว่าใช้ได้กับคนเป็นสิวนะครับ ทุกคนจะต้องระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบการดูแลผิวหน้าของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้สิวของเราหายได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรต่างๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการปรึกษาสิวกับนุชานะครับ สามารถแอดไลน์หรือว่าแอดมาทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย